สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการเรียนเลข ไอ พี แบบง่าย มาสอนเลข ไอ พี แบบง่ายตอนอันดับแรกเราจะสร้างตารางมาก่อนแปดตารางนะครับช่องแรกก็จะกลายเป็นเป็นบิตนะครับเป็นบิตก็จะกลายเป็น นี่เป็นสอง ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง สองยกกำลัง สองยกกำลังหนึ่งเท่ากับสองนะครับแล้วก็สองยกกำลังสาม สอง เท่ากับ สี่ สองยกกำลังสาม เท่ากับ แปด สองยกกำลังสี่ เท่ากับสิบหก สองยกกำลังห้า สองยกกำลังห้าเท่ากับสามสิบสอง สองยกกำลัง หก เท่ากับหกสิบสี่ ตรงนี้เป็นสามสิบสองนะครับ สองยกกำลังเจ็ด เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโทษทีตารางเกินนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่ผมให้นะครับก็เป็น หนึ่งเก้าเก้าจุดหนึ่งร้อยจุดห้าสิบจุดยี่สิบ สแลช สิบสอง อันดับแรกเราจะมาหาเลข เราจะมาหา subnet ก่อน subnet เราก็คือมาหาของเรามันเป็นคลาสที่สิบสอง เราก็จะมาหาแบบนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นนับไปเลยเป็นช่องช่องละแปดบิตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ลำดับเหตุการณ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไบต์ที่หนึ่งไบต์ที่สองแล้วก็ไบต์ที่สามไบต์ที่สี่ ตรงนี้ก็มาคิดก็จะกลายเป็นศูนย์ จุด ศูนย์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองห้าห้า สองห้าห้ามาได้ยังไงก็คือนำช่องทั้งหมดเนี่ยแปดช่อง ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจนถึงหนึ่งนำมาบวกกันก็จะได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้า ต่อมาเราจะมาหากัน subnet ตัวนี้นะครับก็คือนำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ขึ้นมานี่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกสิบสี่ สามสิบสอง แล้วก็สิบหกมาบวกกันก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็จะมาใส่ตรงนี้เลยที่ subnet ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า จุด สองร้อยสี่สิบ จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ พอดกล้องไม่ได้ ต่อมาเราจะมาหา next word next word นะครับ ก็จะมาดูที่เลขหนึ่งร้อย ก็จะดูว่าอะไรบวกกันได้หนึ่งร้อย อันดับแรกเลย อะไรบวกกันได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ใช่ไหมครับ ก็เป็นจุดก่อน ศูนย์ จุดหนึ่ง หกสิบสี่บวกสามสิบสอง จุดศูนย์ จุดศูนย์แล้วก็บวกศูนย์ ศูนย์แล้วก็มาบวกที่สี่ แล้วก็จุดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ไปโทษทีไม่มีจุดจากนั้นเราก็จะมาที่ตรงนี้ ก็นำมา เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมงงอยู่ว่าเลขตรงกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ก็ประมาณนี้ครับศูนย์ พัดไป ก็จะมาทำการ and กัน ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์แล้วก็ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ เราก็มันก็จะได้สองช่อง สองช่องตรงนี้เอามาจากไหนเราจะมาหา ก็จะเอาที่ เริ่มมานะครับเป็นช่องที่เอาหกสิบสี่ มาบวกกับสามสิบสอง เป็นเก้าสิบหก เราก็จะมาเขียนจากโจทย์กัน เราก็ยกจากโจทย์ลงมา เป็นหนึ่งเก้าเก้า จุด เก้าสิบหกตามโจทย์ แล้วก็จุดศูนย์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 ก็นำมาจากตรงนี้มาบวกกันนะครับ ต่อมาก็จะมาหาที่ ที่ไหนดีเนาะ First class First ไอ พี First ไอ พี ก็ง่ายนะครับ First ไอ พี ก็แค่นำหนึ่งเก้าเก้าก็คือ First เก้าสิบหกจุดศูนย์จุดหนึ่งก็แค่เปลี่ยนเป็นหนึ่งอันนี้ง่ายมากสำคัญที่สุดเลย ต่อไปเราจะมาหา Broadcast IP Broadcast IP ก็จะนำก็ใส่ไปก่อนเลย หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า จุด มันมาได้ยังไง ก็คือว่านี่ มันนับนะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นำก็คือนำเนี่ยสิบหกบวกแปดบวกสี่ เนี่ยแปด สี่ สอง หนึ่งเนี่ย นำมาบวกกัน ได้ทั้งหมด เป็นสิบห้า นะครับ มาบวกกันแล้วเป็นสิบห้า พอบวกกันเป็นสิบห้า สิบห้า เหลือสี่แล้วก็มาบวกกับเก้าสิบหก เก้าสิบหก สิบห้า หนึ่ง ตึ๊ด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 เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเราก็จะมาใส่ตรงนี้ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จุด สองห้าห้าจุดสองห้าห้า ต่อมานี่ last IP ก็ง่ายมากก็จะคล้ายๆกับ first IP ก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสองห้าห้าจุดสองห้าสี่ก็ลดมาหนึ่งตัวนำมาลดกันหนึ่งตัว ก็หวังว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วก็มากขึ้นวันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตึกแปด ทู บี Number one ครับขอบคุณครับขอจบนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม